ครับ สวัสดีครับผม อ่ะ รับชมอีกคลิปครับ ก่อนที่จะไปบ้าน เพราะเราไม่มีเงินครับ ไม่มีเงิน ไม่มีตังค์ ถ้าเราอยู่ปุ๊บ เราจะเป็นอันธพาลทันทีเลย เหลา
ครับ
ถ้าอยู่นานปุ๊บ เราจะเป็นอันธพาลทันทีเลยไง เราจะเป็นอันธพาล เราจะขู่
ฮะ เอาอันนี้บอก
รู้ไหมว่าเราขู่ใคร
ขู่
เราขู่เพชรพูนทอง
ขู่เลยครับ ไม่เป็นไร
เราจะขู่เพชรพูนทอง เพราะมันถึงเวลาแล้ว เราต้องรีบกลับบ้านหน่อย ถ้างั้นเราจะเป็นอันธพาลทันทีเลย
เอ้า ต้องงัดตัวแบบนั้นสิเนี่ย
ฮะ
นี่ติดตรงไหมน่ะ
ไม่ ก็มันเอียงเอียงไง
ไอ้นี่มันไม่ตรงกับข้างล่างไง
ไหน อะไรไม่ตรง
นี่รูโบเลยนะ ไปโน่นเลย ไปโน่นเฉยเลยนะ
เห็นไหม ตรงไหมล่ะ ได้ไหมล่ะ ฮะ
เฉียงเฉยอะ
เราต้องเรียกช่างมาดูให้หน่อย
แต่ไม่ต้องเอากระดาษลังมาพับเป็นแบบ
เออ
แกทำตามจินตนาการแกเลย
ใช่ไหม
แกก็ได้
มันไม่ถูก มันไม่ถูก
ได้อยู่
นั่นน่ะ ดูสิ
เคาะไปเคาะมา
เออ เคาะไปเคาะไปเคาะมาได้ไปตัดใหม่ เคาะไปเคาะมาก็ได้ไปตัดใหม่ แซวกันเล่นไปงั้นแหละครับ หยอกหยอกกันเล่นครับผม ผมก็คุยหัวเราะไปงั้นแหละ คุยสนุกสนาน ถึงไหม มันถึงกันพอดีไหม แต่ถ้าเราทำโค้งไปนะ
เชื่อมก่อน
เชื่อมก่อน
เชื่อมฝั่งนี้
เออ เอาเลยไง จัดไป
เชื่อมยังไงอะ
<laughs> เออ เอา เพชรพูนทองก็สงสัยครับ อยากรู้ เดินตามดูอยู่งั้นแหละ
ทำยากรู้ทุน
เพชรพูนทอง
เชียงไปเชียงมาเนี่ยแหละ โอ้
นั่นแหละ เออ เอา ตามดูแล้วก็ออกความคิดด้วย ใช่ตามดูเฉยๆ <laughs> นั่น
ตัดไง
นะ
เขาไปเอาวัวแล้วบอก
ใช่ไหม
คันนี้บ่ ไม่ใช่
คันนี้มาเอาขยะ
เนี่ย
มาซื้อของเก่าเนี่ย คันนี้มาซื้อของเก่า
เออ คนฟางมาเมื่อกี้
ใช่ไหม สงสัยไปเอาวัวแล้วมั้ง ฮะ เออ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
นะ มันต้อง ปืนนะเอาไม่ใช่ว่าจะล้างแล้วเอาไปเก็บเอามา ไปจอบยิงหมานะ อ้าว
อ๋อเอาฟางมาแลกรำ
<laughs> อะไรเอาฟางมาแลกรำ
เอาเขาขนฟางมาขายเอารำซื้อรำกลับคืน
เออ
ไปยัง ฮะ โอ้ย ชายจากชายชวนคุยนะมานี่ ฮะ
อ่ะ
เอาเสร็จเด้อวันนี้บ่เสร็จบ่ต้องกลับบ้านนะ
ไม่ใช่วะเนาะ
เอา
ไอ้เชื่อไหมไอ้บิดเจบานนี่
พี่
ต้องขี่รถบิด โอ้บ้าเห็นนะครับเรื่องบานนั่นเลยให้เลย
เออเอา
ยานี่
ออกความคิด เออแต้มก่อน
เออ
เอาแต่มือมาแพ้กัน
อะไรมาเฮ้อเฮอะไร ไหนปืนนะ
เก็บกดมานานนี่
ปืนนะเอาไป งั้นที่ใช้ประโยชน์บ้างที่ชื่อเอามาเก็บแต่ในบ้าน
เก็บกดมานานนี่ ฮะ
<laughs> ไปเสียเพชร
ไป ทางซิงไป
ไป
ไปซอยกันมาไป
เออ
ไปซอยกันยกใส่รถ
ไปช่วยกันยกวัวก่อน
เออ
นั่นแหละ
นั่นยกใส่รถเพิ่น
อันเจ้าของหมาบ่
เสียแล้วเอา5,000แล้วเนาะ
เออ
ยกวัวไปไหน
อ่ะ ไปเสียเพชรไป
ลุงชายย้ายวัวไปไหน
เอาให้เจ้าของหมา
เอาไว้ไม่ได้หรอกมันวนมาอีก มันนอนอยู่ทีเลยมันกินตรงเนี่ยตรงนี้ ขาหนาบ่เนี่ย
นั่นแล้ว
ตรงนี้นะ
เออ
มันกัดไปหมดเลยไหม
ไอตรงเนื้อ
จัดสั้นเนื้อเสียบ
เออไอเนื้ออร่อยอ่ะ
ขนาดไอ้โป้งปลาไล่มันอ่ะ มันมองนี่แหละแล้วปลามันมองมีถึงเลือดเลยหมาน่ะ
มันมองมันจะมากัดเราอีกแล้ว
รถจิบติดแต่บ่
ไป
ปวดเลยวะ
บ่ติดดอก
เดินไป
เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด
ขี่รถกับเขาไป
นั่นแหละไปเขา
ขี่ไปกับพ่อ
เพื่อใครอ่ะ
ช่างสีทำไปเพ่เนาะ
นี่พวกนี้นะมันคือบอยให้มันซอยยกเนี่ยไอ้พวกวานแหนี่
ไหนล่ะหยุดไป ไปตัวยกเนี่ยพ่อตัวยกมา ฮะ
อะไร
ไม่เอา เอา เดี๋ยวว่าแกไม่เอา
มาฟันพูดเนาะ
ฮะ นี่เฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
ฮะ
เฮ็ดเป็นบ่
มีอะไรเฮ็ดหรอ มีอะไรเฮ็ดหรอ
เขาไม่เอาใช่ไหม
มีดปาดปาดปาดแล่หัวหน้าเราดิ
คือบอกเขาว่าผมเอา 5,000 แต่ให้เขาเอาไปเลย แต่เขาไม่เอา
เขาไม่เอา
แต่เขาจ่ายเงินแล้ว
เขาไม่เอา เดี๋ยวเราไปหาคนมาจัดการ ใช่ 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 เดี๋ยวไปหาคนมาจัดการ ไม่ยากหรอกเรื่องนี้ ง่ายแป๊บเดียว
ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวถ้าเขาไม่เอา เดี๋ยวไว้นั่นแหละ เดี๋ยวผมไปหาคนมาจัดการเอง
กินก่อน
บ่ ต้องไปเฝ้าตัวเนาะ นั่นเดี๋ยวเขาอันสะพายมาแล้วตัว
เพิ่นบ่ได้เอารถไปเอา
เอาหรือไม่เอาน่ะ
ไม่เอา แกว่าแกไม่เอา
เออ ไม่เอา เดี๋ยวหาคนมาจัดการ
หมุนนะไม่เอา ถ้าหมุนตกกินเนื้อเลยนะ
เอา ก็เราว่าเราบ่เอาเลยเมื่อกี้
แต่แบบตาหมุนนะไม่เอา
นี่ก็เราบอกมาเมื่อกี้ ถามเลย
เราตะกี้เราก็มาขาเนื้อขาย
เออ แกไม่เอาแล้วนั่นน่ะ แกถอยไปบ้านแล้ว เออ ไป เดี๋ยวไปเฝ้าเด้อ เดี๋ยวผมจะหาคนมาจัดการเด้อ นั่นแหละ นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะไปหาคนมาจัดการ มันไม่ยากหรอก
มึงนะ
เออ
แซ่บเลยดิ
นั่นแหละ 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 เนื้อมันกำลังอ่อน
กินได้ไหม เดี๋ยวขาเจ็บอีก
เย้
กินได้เหล้า
เขาไม่ให้ทวง
พูดโต
จะพูด พูดไป เอาจะพูดหนึ่งไป เออ จะพูดอะไรก็ได้
จะพูดหนึ่ง
นั่นแหละ พูดหนึ่งอะ พูดอะไรก็ได้
สักกลมหนึ่งปะ
เอ๊ะ ทำยังกับกินเป็น
เขามาจ่าย เขาเอาเงินมาให้แต่เขาไม่เอา
เออ เขาไม่เอา เดี๋ยว
ว่าไม่ยากหรอก
ไม่ยาก ไม่ยากครับ ไม่ยาก
หาคนมา
เดี๋ยวผมหาคนมาจัดการ เดี๋ยวจบคลิปนี้ บ๊ายบายครับ